ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพรานป่าคนหนึ่งชื่อว่าจัน เขาเป็นพรานหนุ่มที่เก่งกาจและคุ้นเคยกับป่าแห่งนี้เป็นอย่างดี ทุกวันเขาจะเข้าป่าเพื่อหาของป่าและล่าสัตว์ จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาได้พบกับเรื่องราวที่ไม่คาดฝัน ในตอนเย็นที่พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า จันเดินลัดเลาะไปตามทางเดินที่รกครึ้มเพื่อหาลำธาร ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงร้องไห้แผ่วเบามาจากพุ่มไม้ใกล้ๆ ด้วยความสงสัย เขาจึงค่อยๆเดินเข้าไปดู ก็พบกับหญิงสาวคนหนึ่งกำลังนั่งร้องไห้อยู่ข้างต้นไม้ใหญ่ ผมยาวสลวยสีดำสนิทของเธอกระเซิงลงมาปิดหน้าผอมซีด จันรู้สึกแปลกใจที่เห็นหญิงสาวในป่าลึกเช่นนี้ จึงเอ่ยถามอย่างนุ่มนวลว่า แม่นาง มาทำอะไรในป่าคนเดียวค่ำมืดเช่นนี้ หญิงสาวค่อยๆ เงยหน้าขึ้นมองจัน ดวงตาของเธอเศร้าสร้อยจนจับใจ เธอบอกว่าเธอชื่อคำแก้ว พลัดหลงจากหมู่บ้านมาตั้งแต่เช้า และหาทางกลับไม่ได้แล้ว จันเห็นใจจึงอาสาจะพาเธอไปส่งที่หมู่บ้าน คำแก้วดีใจมากและรีบลุกขึ้นเดินตามจันไปอย่างเงียบๆ ตลอดทางที่เดินกลับ จันรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่าง ร่างกายของคำแก้วดูเบาหวิวเหมือนไม่มีน้ำหนัก และไม่ว่าจะเดินเร็วแค่ไหนก็ไม่มีเสียงฝีเท้าให้ได้ยินเลย จันพยายามคิดในแง่ดีว่าเธอคงเป็นคนตัวเล็กเท่านั้น แต่แล้วเมื่อพวกเขาเดินมาถึงริมลำธาร จันก็เหลือบไปเห็นเงาของตัวเองในน้ำ แต่กลับไม่เห็นเงาของคำแก้วเลยแม้แต่น้อย ทันทีที่เห็นเช่นนั้น จันก็ตกใจจนตัวแข็ง เขานึกถึงคำร่ำลือของคนในหมู่บ้านถึงผีคำแก้ว ที่เสียชีวิตระหว่างทางเข้าป่าเมื่อหลายปีก่อน ผีตนนี้มักจะออกมาหลอกล่อคนเข้าป่าอยู่เสมอ ตอนนี้เขาก็เข้าใจแล้วว่าคำแก้วที่อยู่ข้างๆเขาไม่ใช่คน จันตัดสินใจที่จะวิ่งหนีสุดชีวิต แต่ในวินาทีที่เขากำลังจะออกวิ่งนั้นเอง คำแก้วก็หัวเราะออกมาเสียงดังลั่นป่า ใบหน้าของเธอเปลี่ยนไปอย่างน่ากลัว ดวงตากลายเป็นสีแดงก่ำ ผมที่เคยยาวสลวยกลับกลายเป็นเส้นใยแหลมคมพุ่งเข้ามาหาจัน ด้วยความกลัว จันรีบดึงมีสั้นออกมา และปาเข้าใส่ร่างของผีสาวอย่างสุดแรง ผีคำแก้วร้องกรีดในลำคอ แล้วค่อยๆ สลายไปในอากาศ จันไม่รอช้า รีบวิ่งหนีออกมาจากป่าทันที และในที่สุดก็กลับถึงบ้านอย่างปลอดภัย ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา พรานจันก็เลิกเข้าป่าคนเดียวในยามค่ำคืน เขาไม่เคยลืมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในป่าลึก และเรื่องราวของเขาได้กลายเป็นตำนานเล่าขานถึงอันตรายที่มองไม่เห็น และการระวังตัว เมื่อต้องเผชิญกับสิ่งลี้ลับในป่าที่มืดมิด หลังจากรอดชีวิตจากเหตุการณ์ในป่าลึก พรานจันก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคน เขากลัวการเข้าป่าในยามค่ำคืน และมักจะสะดุ้งตื่นกลางดึกจากความฝันที่เห็นผีสาวคำแก้ว จิตใจของเขาไม่สงบสุขอีกต่อไป ทุกวันเขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังเฝ้ามองเขาอยู่ตลอดเวลา ความหวาดกลัวนี้กินลึกเข้าไปในจิตใจของเขา จนกระทั่งคืนหนึ่ง จันตัดสินใจกลับไปที่ริมลำธารเดิมที่เขาเคยพบกับคำแก้วอีกครั้ง เพื่อเผชิญหน้ากับความกลัวของตัวเอง เขาเชื่อว่าหากเขาสามารถเอาชนะความกลัวในใจได้ ชีวิตของเขาก็จะกลับมาเป็นปกติ แต่เมื่อเขามาถึงที่นั่น ลำธารที่เคยใสสะอาดกลับกลายเป็นสีดำมืดผิดปกติ และมีกลิ่นเหม็นเน่าลอยคละคลุ้งไปทั่ว จันเริ่มรู้สึกหนาวเย็นจนถึงกระดูก และทันใดนั้นเองก็มีเสียงหัวเราะก้องกังวานมาจากรอบๆตัวเขา เสียงนั้นไม่ได้มาจากทิศทางใดทิศทางหนึ่ง แต่มาจากทุกทิศทางพร้อมกัน "เจ้ากลับมาแล้วสินะ พรานจัน เสียงแหลมเล็กๆ ของหญิงสาวดังขึ้นจากข้างหลังของเขา จันหันกลับไปก็พบกับร่างของผีสาวคำแก้วที่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอ เธอดูโกรธเกรี้ยวและน่ากลัวกว่าครั้งแรกที่เขาเจอ ดวงตาของเธอเป็นสีแดงราวกับเลือด และริมฝีปากของเธอก็ยิ้มอย่างน่าสยดสยอง "เจ้าทำร้ายข้า ทำให้ข้าต้องรอ แต่ตอนนี้เจ้ากลับมาหาข้าเองแล้ว คำแก้วพูดด้วยเสียงแหบพร่า ร่างกายของเธอลอยสูงขึ้นจากพื้นดินเล็กน้อย จันรู้สึกว่าตัวเองไม่มีทางเลือกแล้ว เขาจึงรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มีหยิบมีดพกออกมา และกล่าวว่า "ข้ามาที่นี่เพื่อจะบอกเจ้าว่า ความกลัวของข้าไม่สามารถทำร้ายชีวิตของข้าได้อีกต่อไปแล้ว" ทันทีที่พูดจบ จันก็ใช้มีดกรีดลงบนฝ่ามือของตัวเอง เลือดสีแดงสดหยดลงบนพื้นดินและบริเวณรอบข้าง ผีคำแก้วกรีดร้องอย่างเจ็บปวดเมื่อเห็นเลือดมนุษย์ และเสียงหัวเราะที่เคยน่ากลัวก็กลายเป็นเสียงร้องที่แผ่วเบา แล้วก็ค่อยๆ สลายไปในอากาศ หลังจากนั้น จันก็กลับบ้านพร้อมกับหัวใจที่เบาสบายราวกับได้ยกภูเขาออกจากอก ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เขาก็ไม่เคยต้องหวาดกลัวอีกต่อไป เขาได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่จะเอาชนะความกลัวได้ ไม่ใช่การหลบหนี แต่คือการเผชิญหน้าและยอมรับมันนั่นเอง